มาถึงแล้ววัดคูหาภิมุข ทางเข้าก็ประมาณ 50 เมตร วัดสวยมากเลย ก่อนเข้าถ้ำเราก็จะต้องมาทาน ลูกชิ้น ปิ้งก่อน ทานลูกชิ้นปิ้งก่อนนะจ๊ะ ถึงจะเข้าถ้ำได้ <laughs> สวยมากเลย ถ้ำ วัดคูหาภิมุข โอ้ยทะเลสาบสวยงาม ทะเลสาบสวยงาม โอ้วิวสวย โอ้ทาง
แต่ว่าวัยรุ่นก็รู้จักพี่แก่แล้วไม่รู้จักเด็กๆก็
ครับ ก่อนเข้าถ้ำมาอ่านตรงนี้ก่อนโครงการพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ในพื้นที่จังหวัดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเวลาทำพิธีอะไรก็จะมาเอาแหล่งน้ำตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ วัดคูหาภิมุข นี่ตรงนี้เป็นทางขึ้นไปบันได3ชั้นก็จะไปถึงเจดีย์มีทั้งหมด 2 3 4 4 จุด จุดที่ 1 ก็คือ วิหาร ประวัติวัดคูหาภิมุข นี่เป็นทางเดินแผนที่ถ้ำมืด เอ๊ะตรงไหนต้องมีไกด์ป่ะ
ต้องถ้ำมืดต้องมีไกด์
นี่ต้องมีไกด์ด้วย ประวัติวัดคูหาภิมุขวัดคูหาภิมุขตั้งอยู่ตรงนี้เป็นวัดที่สำคัญทางศาสนา และมีประวัติศาสตร์มีพระประธานเป็นพระสายยาคือพระนอนพ่อท่านบรรทมในถ้ำคูหาภิมุข และพ่อท่านเป็นประติมากรรมยักษ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์วันนี้เป็นศูนย์กลางของศาสนาและชุมชน และสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ชาวบ้านมาบำเพ็ญกุศลขอพรกันนะจ๊ะ บริเวณภายในวัดก็จะมีประวัติ ของวัดคูหาภิมุขวิหาร ท้าวกุเวศพระเศรษฐี ชัมพล หอวัฒนธรรมศรีวิชัยพ่อท่านเจ้าเขาแล้วก็พระนอนศรีวิชัยนะเป็นทางเดินขึ้นไปบนเขา เราก็จะขึ้นไปสะพาน200,000 พ.ศ. 2478 นายจั่นเม้ง เป็นผู้สร้าง เดี๋ยวเข้าไปดู ภายในถ้ำกัน
คือเขตประเทศไทยนะ
ถึงแล้วนะวัดถ้ำยะรา
นี่นะ
อ๋อมีอ๋อนี่เป็นเจดีย์นะไม่ใช่ท
ไม่ใช่
ี่เผาศพ
ผ้าย้อมดิ่ง
จะไปดูนี่ก่อนสิ วิหาร ท้าวกุ เวทพระเศรษฐีชัมพล วิหาร
อ๋อ ปิดพันยะลานี่ปิดไปแล้ว ฟ้าย้อมดิ่งผ้ายะลา
สีมายาผ้าย้อมดิน อันนี้ ชมถ้ำไหว้พระนอนขอพรพ่อท่านเจ้าเขา
มายะลาไม่มาถึงนี่ก็ถือว่าไม่ถึง
สวย ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมถ้ำนะ หอวัฒนธรรมศรีวิชัย ได้เวลาเดินอีกแล้ว
นั่นแล้วก็เลยเกิดเรื่องนี่แหละ
นี่ขึ้นมาชั้นที่หนึ่ง ก็จะเป็น
ความมืดอะไรเนาะ
ถ้ำมืด
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ทำตัวมา
ถ้ำมืดทางไปถ้ำมืดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่กวนอิม แล้วด้านบนก็
ที่เราขึ้นไปข้างบนกันแล้วกัน
ยักษ์ ปะ เดี๋ยวขึ้นไป ดูยักษ์ก่อน โอ้ยเหนื่อย นี่ดูยักษ์ ยักษ์องค์ใหญ่มากเลย ตรงใหญ่เรียกตนมั้ง สวยงาม เป็นยักษ์ทางภาคใต้ ข้าพเจ้า นางเอียเกียวได้บริจาคสร้าง บันไดปูนซีเมนต์ เป็นเงิน เท่าไหร่600 บาทเหรอ กับผู้โมทนา นางโปเคียม ยักษ์วัดถ้ำ ชาวบ้านนับถือ ศรัทธาว่าเป็นยักษ์ศักดิ์สิทธิ์สามารถบันดาลโชคลาภปกป้องคุ้มครองให้ท่าน ที่เคารพนับถือมีความสุขสมหวังนานานับประการ ถึงหน้าถ้ำแล้ว
ข้าวมันสมัย
โอ้ยเย็น
เยอะมาก ทองบาทละสี่ ทองบาทละสี่
พ่อทวดพรมทอง ฉายาจนุสิริเจ้าคณะแขวงยะลา อดีตเจ้าวาด วัดถ้ำยะลา โอ้ย ถ้ำสูงมากเลย สวยงาม ไป มุมนี้ก็จะเป็น
เยอะนะอายุ
วัดที่คอยคุ้มครอง วัดเขาพิมุข ขึ้นมาถึงปากถ้ำ โอ้ยลมเย็นออกมาเลย บันไดดาวดึง บันไดดาวดึง อันนี้สร้างบันไดดาวดึง กรุณาถอดรองเท้าด้วย
นายจัดเห็น
นี่
นางโพโถย นางยกเคี้ยว เด็กชายเป้
พระพุทธรูป เรียงรายสวยงาม
พ.ศ. 247 2480
2480เนาะ นี่บริษัทผลดีสร้าง โอ้ยสวยงาม ลมเย็นเนี่ย
24 หมดเลยเนี่ย
องค์พระฤาษี
24หมดเลย
ข้อควรปฏิบัติในการเข้าชมโบราณสถานห้ามปิดทองห้ามห่มผ้าห้ามสรงน้ำห้ามปีนป่ายพระพุทธรูป
โอ้ยเย็นจริงเลยไม่ต้องปิดแอร์เนี่ย
เย็น คือมีลมตีออกมาเข้ามาเลยอ่ะ โอ้ยสวยงาม สวยงามเย็นเลยอ่ะ ขอชมพระพุทธรูปก่อน พระพุทธรูป เงียบสงบจริงๆ พระพุทธรูปภายในถ้ำ ลูกขอถ่าย ภาพหน่อยนะครับสวยงามมาก โอ้พระนอน นี่เบี่ยงไปทางขวาก็จะเป็น องค์พระนอนพระไสยาสน์ สวยงามมากจริงๆ ตรงนี้ที่จุดอะไร ธูป แล้วเราก็ต้องจุดธูปจุดเทียนบูชา องค์พระนอนไสยาสน์ก่อน หลังจากไหว้พระขอพรแล้วเราก็ มาชมความงามของพระนอนต่อ ภายในถ้ำ สวยงามพระพุทธรูปทางภาคใต้ก็จะมีรูปลักษณ์ไปอีกแบบนึง สวยงาม ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็น หอ พระพุทธรูป อีกส่วนหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้เป็นถ้ำปิดนะเป็นถ้ำเปิด ไว้ทำตรงนี้เขาสร้างแปลกนะ ข้างบนคล้ายๆมัสยิดเลยแล้วข้างล่างเป็นพระพุทธรูป แปลกดี พระพุทธรูป แต่ละองค์สวยงาม มากเลย เดินชมรอบๆถ้ำ สวยงาม นี่ก็ พระพุทธรูป สวยงามจริงๆเลย เงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม สมาธิ ให้ชมความงามภายในถ้ำอีกทีหนึ่ง ดูด้านบน ถ้ำสูงมากเลย ดูความงามภายในถ้ำ รอบหนึ่ง สวยงาม
อาการสงบนะครับ
น้องๆเข้ามาทัศนศึกษา
เราเป็น ต่างศาสนิก ไม่ได้มีข้อห้าม ไม่ได้มีข้อห้ามในการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
น้องๆเข้ามาทัศนศึกษากัน
ทุกศาสนิกสามารถเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ได้
น้องๆจากจังหวัดปัตตานีเข้ามาทัศนศึกษา
โอเค เริ่มเลย สร้างในสมัยศรีชัยเมื่อหนึ่งที่มาสร้างอันนี้
มาทัศนศึกษา ถึงจะเป็นไทยพุทธมุสลิมก็สามารถมา ชมประวัติศาสตร์ได้เหมือนกัน มีลิงด้วย เข้าไปก็เข้ามาก็จะเป็นหอศรีวิชัย อยู่ตรงนี้นี่เอง วัตถุโบราณ ต่างๆหายากยิ่งนัก หาไม่ได้แล้ว
เม็ดพระศพ
ฉัตรวลีดินเผา
ทำไมมันเป็น
เม็ดพระศพปูนปั้นอ๋อ
ทำไมทำเป็นขี้
นี่ก็จะเป็น พระพุทธเจ้าศากยมุนี นี่เก่าแก่มากเลยเนี่ยพระพิมพ์ดินภาพอันนี้ก็ไห โบราณ ตรงนี้ก็จะเป็นหอวัฒนธรรมศรีวิชัย พระครูพิทักษ์ธรรมสุนทรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดคูหาภิมุขและชาวบ้านรวบรวมโบราณวัตถุที่ได้จากถ้ำต่างๆมาเก็บไว้รักษา ไว้ที่หน้าถ้ำมืดอ๋อ เพราะว่าวัตถุโบราณนี้จะอยู่มาจากหลายที่ แล้วก็มาเก็บไว้ที่หน้าถ้ำมืดนี้เอง ลงจากถ้ำด้านบนมา เราก็จะไปดูถ้ำมืดเพลินวันนี้มีเด็กมา ทัศนศึกษาจากหลายจังหวัดเลยปัตตานียะลา นราธิวาสมาทัศนศึกษาที่วัดคูหาภิมุขแห่งนี้ ทั้งพุทธมุสลิม ก็สามารถมาทัศนศึกษาได้ ก็จะมีวิทยากร ให้คำอธิบายณจุดนี้ น้องๆก็จะรอฟังคำบรรยาย จากวิทยากร ด้านนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งอยู่ด้านล่างของถ้ำ ก็มีพระอุปคุตป่ะเนี่ย น่าจะเป็นพระอุปคุตนะ คุณแม่แจ้งกาญจนพิภพอันนี้ มาไว้ที่นี่ด้วย พระสังกัจจาย โอ้นี่ก็เป็นถ้ำลึกไปนะเนี่ยเขาปิดไม่ให้เข้า องค์เจ้าแม่กวนอิม มาถึงหน้าถ้ำมืดละ เราจะต้องเข้าไปชมในถ้ำมืด ตรงนี้เขาก็จะปิดประตูนะเพราะว่าข้างในจะมืดมาก การที่จะเข้าถ้ำมืดเนี่ย ก็จะต้องติดต่อมัคคุเทศก์ก่อนนะเพราะว่าจะต้องเปิดไฟ ก็จะมีหินงอกหินย้อยอ๋อมีระยะสั้นนี่ไงราคา ระยะสั้น100 เมตรระยะกลาง400 เมตรระยะไกล800 เมตร800 เมตรกรุ๊ปละ300ก็ไม่แพงเนาะ
อืม
แล้วก็400 เมตร200ระยะทาง100 เมตรกรุ๊ปละ100
เนี่ยความจริงเนี่ยเราไปปุ๊บแต่ว่าเขาไม่เอา800 เมตร300 บาทแต่ว่าไม่มีไกด์ติดต่อแล้ว
ไม่มีละ
ต้องไปทำ
มาเที่ยวถ้ำคูหาภิมุข มีเจ้าถิ่น นั่งกันเต็มเลย เจ้าถิ่น ยังไงโลก
เฮ้ยมีตัวเล็กนะ
เจ้าถิ่นเอ้ย ตัวเล็กตัวน้อย ดูสิ ตัวเล็ก <laughs> น่ารักนะเนี่ย ไม่กล้าจับ ว่าไงลูกมากันเต็มเลยดูนอนดูนอน ว่าไงลูกไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลย ไปก่อนนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว บรรยากาศวัดคูหาภิมุข ก็จะมีตามนี้นะจ๊ะ ใครมาเที่ยว ปัตตานี จะต้องแวะมาเที่ยว วัดคูหาภิมุขแห่งนี้ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง
กดกระดิ่งแจ้ง
บ๊ายบาย แล้วเจอคลิปต่อไปจ้ะ วัดสวยงาม